สรุปหนังสืออิสรภาพคือการยอมรับสิ่งที่เป็น เขียนโดย Bruce Tift มนุษย์ทุกคนล้วนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากหลุดพ้นจากความกลัว ความไม่มั่นคง และความเจ็บปวด แต่ผู้เขียนตั้งคำถามที่ทิ่มแทงหัวใจว่า ถ้าเราอยากหลุดพ้นจากทุกอย่างตลอดเวลา เรากำลังหนีจากชีวิตหรือเปล่า การเติบโตและการตื่นรู้ ผู้เขียนอธิบายว่ามนุษย์มีสองแรงขับในชีวิต คือแรงขับแห่งการเติบโต กับแรงขับแห่งการตื่นรู้ แรงขับแห่งการเติบโตเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย เราอยากพัฒนา อยากดีขึ้น อยากมีคุณค่า เรามุ่งแก้ปัญหาในอดีต เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า แต่ถ้าเรายึดติดกับการต้องดีขึ้นตลอดเวลา เราจะรู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่ดีพออยู่เสมอ ส่วนแรงขับแห่งการตื่นรู้ คือการกลับมาสู่ปัจจุบัน คือการเห็นว่าไม่มีอะไรต้องแก้ ไม่มีอะไรต้องได้เพิ่ม เพราะในความเป็นจริง เราครบอยู่แล้ว ความทุกข์เกิดเมื่อเราปฏิเสธสิ่งที่มีอยู่ เราทุกข์เพราะอยากให้คนอื่นเข้าใจเรา เราทุกข์เพราะอยากให้ตัวเองแข็งแกร่งกว่านี้ เราทุกข์เพราะไม่อยากรู้สึกกลัวอีกต่อไป การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ หลายคนเข้าใจผิดว่าการยอมรับคือการไม่ทำอะไรเลย แต่ผู้เขียนอธิบายว่า การยอมรับที่แท้จริง คือการเห็นชัดโดยไม่หลอกตนเอง มันไม่ใช่การบอกว่า ฉันโอเคกับทุกอย่าง แต่มันคือการพูดว่า ตอนนี้สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ และฉันไม่ต้องหนีจากมัน เมื่อเรายอมรับสิ่งที่เป็น เราจะหยุดใช้พลังไปกับการต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เพราะเราจะเริ่มเห็นว่า ความเป็นจริงไม่เคยพยายามจะทำร้ายเรา มันเพียงเป็นตามธรรมชาติของมัน ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อนหรือครอบครัว ผู้เขียนอธิบายว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะหาความสมบูรณ์ แต่เป็นเวทีให้เราเรียนรู้การยอมรับ ยอมรับทั้งอีกฝ่ายและตัวเองในกระบวนการนั้น ความจริงของชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง ผู้เขียนบอกว่าหนึ่งในความจริงที่ยากที่สุดที่มนุษย์ยอมรับคือทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ เราอยากให้คนที่เรารักอยู่ตลอดไป อยากให้ช่วงเวลาที่ดีไม่สิ้นสุด แต่เมื่อทุกอย่างเคลื่อนไหว เรากลับรู้สึกเหมือนสูญเสีย ในมุมมองของผู้เขียน การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรูของความสงบ แต่เป็นบทพิสูจน์ของการมีชีวิต เพราะสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนคือความสามารถในการรับรู้ที่อยู่ในใจเรา เมื่อเรามีสติ เราจะอยู่ได้แม้ในวันที่ทุกอย่างไม่แน่นอน เพราะเรารู้ว่าแม้สิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนไป แต่ใจที่ยอมรับสิ่งที่เป็นจะยังคงมั่นคง มนุษย์มักเข้าใจคำว่าอิสรภาพผิด เราคิดว่ามันคือการได้ทำในสิ่งที่อยาก ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีความกลัว ไม่มีความเจ็บ แต่ความจริงแล้วนั่นคือการพยายามหนีจากชีวิต อิสรภาพแท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่กับทุกอย่างได้ ทั้งความสุขและความทุกข์ เมื่อเราสามารถรู้สึกเศร้าโดยไม่ต้องรีบหาย หัวเราะโดยไม่ต้องกลัวจะต้องร้องไห้ในวันหน้า รักโดยไม่ต้องกลัวการสูญเสีย เมื่อเราหยุดหนีจากความเป็นจริง เราจะรู้ว่าเรามีอิสระเสียแล้ว เพราะอิสรภาพไม่ได้อยู่ข้างนอก มันอยู่ในใจที่ยอมรับสิ่งที่เป็น หนังสือเล่มนี้ไม่สอนให้เราหนีไปหาความสงบในที่เงียบ แต่มันสอนให้เราตื่นรู้ท่ามกลางความวุ่นวาย ไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนโลกให้ตรงใจ แต่เพื่อให้เราเห็นความจริงว่า โลกไม่เคยต้องถูกเปลี่ยน เมื่อเรายอมรับทั้งแสงและเงาในตนเอง เราจะไม่ต้องดิ้นรนเพื่อเป็นคนใหม่ แต่จะเริ่มอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เพราะอิสรภาพแท้จริงไม่ได้มาจากการปลอดทุกข์ แต่มาจากการไม่กลัวจะรู้สึก ไม่กลัวจะเป็นมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์ และไม่กลัวจะรักแม้รู้ว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยน เมื่อถึงวันนั้นเราจะเข้าใจว่า เรามีอิสระเพียงแต่เราลืมไปชั่วคราว